สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary ค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือที่หลายคนเรียกว่า situationship คือสิ่งที่หลายคนเจอมาแล้วและเจ็บมาแล้ว มันคือการอยู่ตรงกลางระหว่างเพื่อนกับคนรัก ระหว่างคนรู้จักกับคู่ชีวิต ซึ่งความจริงแล้วสิ่งนี้ทำให้เราสับสนและเหนื่อยใจมาก วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับวิธีการรับมือ และท้ายที่สุดคือการ move on ให้ได้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ยอมรับความจริงให้ได้ก่อน ก้าวแรกของการ move on คือการยอมรับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ไม่ใช่ความรักที่มีคำว่าแฟนหรือคู่ชีวิต การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการกล้าที่จะเผชิญความจริงค่ะ เมื่อเรายอมรับความจริงได้ เราจะหยุดโกหกตัวเอง และเริ่มมองเห็นทางออก และเลือกเปลี่ยนทิศทางของการมีความหวัง เป็นหยุดหวัง แล้วหยุดสานความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ให้เร็ว ข้อ 2 ฟังความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงจัง เวลาที่อยู่กับเขาคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าความสุขมันน้อยกว่าความสับสน นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่า คุณไม่ควรอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้ว การฟังเสียงในใจสำคัญกว่าการฟังคำพูดสวยๆ ที่อีกฝ่ายมอบให้ค่ะ ข้อ 3 หยุดหาเหตุผลเพื่อเข้าข้างเขา หลายครั้งเราจะบอกตัวเองว่า เขายุ่ง เขาไม่พร้อม เขายังไม่ลืมอดีต และอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งหมดนี้คือข้ออ้างที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง และยังช่วยให้หลอกตัวเองเพื่อรอเขาต่อไปด้วย แต่ข้ออ้างเหล่านี้นะคะ ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ดังนั้นการหยุดเข้าข้างเขา หยุดหาเหตุผลให้กับการที่เขาไม่ชัดเจนกับเรา แล้วดึงตัวเองกลับคืนมา หันมาสนใจตัวเองและ move on จากการรอความชัดเจนจากเขาค่ะ ข้อที่ 4 พูดตรงๆกับเขาเพื่อหาคำตอบ ถ้าคุณยังค้างคาใจ ลองถามตรงๆไปเลยว่า ระหว่างเราคืออะไร เราสองคนเป็นอะไรกัน อย่ากลัวคำตอบค่ะ เพราะต่อให้เขาเลี่ยง เขาไม่ตอบหรือบ่ายเบี่ยงใด ๆ นั่นก็คือคำตอบอยู่ดีนะ การได้ความชัดเจนไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 5 วางขอบเขตที่ชัดเจนให้กับตัวเอง ถ้าเขาไม่เลือกชัดเจน อย่าให้เขามีสิทธิ์เข้ามาเลือกเวลาที่จะอยู่ในชีวิตเรา อย่าให้เขาหายไปแล้วกลับมาได้เรื่อยๆ คุณคือคนที่กำหนดว่าใครจะเข้ามามีพื้นที่ในชีวิตของคุณ ไม่ใช่เขานะคะ การตั้งขอบเขตคือการบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า และฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้เกียรติตัวเองเสมอ
ข้อ 6 หยุดการผูกพันกับเขาทางโลกออนไลน์ ความหมายคือโซเชียลมีเดียทำให้การ move on ยากขึ้นมาก ๆ ค่ะ เพราะเรามักจะไปส่อง ไปดูว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรกับใคร วิธีที่ดีที่สุดคือการกดเลิกติดตาม ปิดการแจ้งเตือน หรือแม้แต่บล็อกชั่วคราว เพื่อให้ใจเรามีพื้นที่ว่างจริง ๆ จากการรับรู้เรื่องของเขา เพื่อหยุดการผูกสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ข้อ 7 เติมเต็มความว่างด้วยสิ่งใหม่ๆ การ move on ไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แล้วรอให้ลืมนะคะ แต่คือการลุกขึ้นมาใช้ชีวิตใหม่ หาอะไรใหม่ๆทำ ออกกำลังกาย เรียนคอร์สใหม่ ไปที่ใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ ทุกกิจกรรมใหม่คือการสร้างพลังงานใหม่ และทำให้เราหลุดจากวงจรเดิมได้ดีและเร็วขึ้นค่ะ ข้อที่ 8 ใช้เวลาอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของเราจริง ๆ เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เรามักจะรู้สึกว่าเราไม่มีค่าสำหรับเขาเลย ดังนั้นการกลับไปอยู่กับเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข จะช่วยเตือนว่าเรายังเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆสำหรับใครอีกหลายคน โดยเฉพาะมีคุณค่ามากๆ ต่อตัวเอง ชีวิตของเราเองค่ะ
ข้อ 9 จัดการกับความคิดถึงแบบมีสติ คุณจะคิดถึงเขาแน่ ๆ หลังจากเลิกคุย หรือช่วงที่พยายามหยุดการติดต่อ แต่แทนที่จะปล่อยให้ความคิดถึงพาเรากลับไปทัก กลับไปคุย กลับไปตามส่อง ให้บอกตัวเองว่า ความคิดถึงคืออารมณ์ชั่วคราว เหมือนที่ลมพัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่เหตุผลจริง ๆ ที่จะกลับไปหาคนที่ไม่เลือกเรา เมื่อเราตั้งชื่อให้อารมณ์ เราจะควบคุมมันได้ค่ะ ท่องไว้นะ ข้อที่ 10 สร้างความหมายใหม่ให้กับชีวิต สิ่งที่ทำให้เราติดอยู่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือ เราให้เขามีความหมายกับชีวิตเรา พอเขาหายไป เราเลยรู้สึกว่างเปล่าค่ะ รู้สึกโหว่งๆ ในใจ วิธีแก้คือการสร้างความหมายใหม่ให้ตัวเอง ตั้งเป้าหมายใหม่สำหรับตัวเองเท่านั้น ทำสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ เมื่อเรามีเป้าหมายของเราเอง เราจะไม่ยึดติดกับเขาอีกต่อไปนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 ข้อที่พูดมา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นเหมือนเงานะทุกคน มันทำให้เราเดินวนอยู่ที่เดิมไม่ก้าวไปไหน การ move on ไม่ง่าย แต่มันเป็นสิ่งที่ทำได้ และทำให้เราได้กลับมาเจอคุณค่าของตัวเองอีกครั้งนะคะ คุณคู่ควรกับความรักที่ชัดเจน คุณคู่ควรกับใครสักคนที่เลือกคุณแบบไม่ลังเล และคุณคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุข ความสัมพันธ์ที่ดีจะไม่ซับซ้อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ